ไทยรักไทยนะคะยังอยู่ในหัวใจประชาชนเสมอค่ะโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในนั้นนะคะตอนนี้มูลนิธิ111ไทยรักไทยค่อนข้างจะ เหมือนกับกิจกรรมอะไรก็ผ่อนไปนิดนึงเพราะว่าบรรดาผู้ใหญ่ของ111ก็ไปประจำกระทรวงอะไรต่างๆนะคะแต่ท่านวิชิตปลั่งศรีสกุลก็ยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงผู้ถูกตัดสิทธิทางการเมืองอยู่ แต่ก็ไม่ได้ย่อท้อในการที่ช่วยเหลือประชาชนก็ยัง ช่วยเหลือประชาชนในด้านอาจจะเป็นกฎหมายเป็นอะไรในศักยภาพที่ท่านมีอยู่แล้วก็ทำอยู่แต่ว่าก็อยู่เบื้องหลังมาตลอดนะวันนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดท่านจะมาค่ะ เผอิญตอนนี้ท่านกำลังประชุมอยู่ท่านรับปากว่าจะมาแต่ว่าก็ดูก่อนว่าเวลามันจะอำนวยขนาดไหน ซึ่งตอนนี้มูลนิธิกำลังจะ ทำ เผยแพร่พัฒนาประชาธิปไตย รุ่นสู่รุ่น แล้วก็ทำรัฐวิสาหกิจชุมชนก็คือให้ท้องถิ่นเรามีอาชีพทำกิน เพื่อกระจายรายได้ให้ด้วยตัวเอง ทำอะไรด้วยตัวเองแล้วก็มีรายได้ด้วยจะได้มีกำลังมาเคลื่อนไหวประชาธิปไตยต่อไปและอันที่3ก็สมัชชาเพื่อความปลองดองนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ในหัวใจพวกเราอยู่ถามว่าเราอยากปลองดองไหมชั่วโมงนี้เราไม่อยากหรอกค่ะเพราะว่าพวกเรายังอยู่ในนั้นอยู่เพราะฉะนั้นการปลองดองก็ยังเป็นสิ่งที่เอาไว้ข้างหลังก่อนแต่ว่าเราต้องทำให้คนของเรามีรายได้ประจำตัวก่อนเนาะพี่ไกรศรี